อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง Gundam ปีศาจสีขาวของสหพันธ์โลก Gundam คือ mobile suit ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยสหพันธ์โลก มันถูกสร้างขึ้นมาแบบลับๆภายใต้ชื่อ Project V เพื่อเป็น mobile suit ต่อต้านกองทหารซีออน Gundam มีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มารวมเข้าไว้ด้วยกัน เช่น Core Box System ระบบยานแยกตัวฉุกเฉิน ใช้ในการแยก cockpit ออกมาเป็นยานขนาดเล็ก Learning Computer ระบบสำคัญของ Gundam เป็นระบบที่ทำการบันทึกข้อมูลของ Gundam เพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงข้อมูล เพื่อเพิ่มขีดจำกัดและพัฒนาการตอบสนองของ Gundam ไปพร้อมกับนักบิน Gundam ถูกสร้างขึ้นมาจากแร่ลูน่าไทเทเนียม หรือในภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นกันดาเรียม เป็นโลหะที่ขุดพบได้ที่ดวงจันทร์ มีน้ำหนักเบาและทนทาน จึงถูกนำมาเป็นเกราะให้กับ Gundam ทำให้กระสุนปืนกลของซาคุทูไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ต่อมา Gundam ได้พ่ายแพ้ให้กับเกียวกุ๊กที่ชาร์สนาเบิลเป็นคนขับ จึงถูกนำไปปรับปรุงใหม่เพิ่มเทคโนโลยี magnetic coating เข้าไป เพื่อเพิ่มการตอบสนองการบังคับของนักบินที่รวดเร็วยิ่งขึ้นทำให้การเคลื่อนไหวดียิ่งขึ้น Gundam มีระบบเชื่อมต่อ hardpoint จึงทำให้สามารถพกพาอาวุธได้สะดวก และมีอาวุธที่ถูกติดตั้งดังนี้ Beam Rifle Hyper Bazooka โล่ Hyper Hammer Beam Saber และ Beam Javelin ในช่วงท้ายของสงครามหนึ่งปี Gundam ได้เข้าสู้กับซีอองที่ขับโดยชาอัสนาเบิลทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก และไม่สามารถเก็บกู้ซากได้ เหลือเพียงข้อมูลการต่อสู้เพียงเท่านั้น และด้วยผลงานต่างๆของ Gundam ทำให้ถูกนำไปสร้างเป็น mass product อีกมากมาย และนี่คือ